เคยมีตัวนี้แล้วบอตูนเลย
บ่
แต่ว่าซื้อมาอันพี่น้องของ ดี เจ ไอ เนาะตัวท็อปสุดเลย
ตัวนี้ได้
แม่นตัวท็อปสุดอ่า หลายคนก็ใช้เบาเสียงเบานี่ใช้ก็ใช้ตัวนี้พี่น้องเนาะ
มูลมูลมูลราคาเพิ่นเท่าไหร่ตัวนั้นตัวตัวท็อปคักแท้
มันจะมีเป็นประ หกพันห้า
หกพันห้าโอ้
แม่นตัวท็อปเลยพี่น้องเลย
ท็อปสุดเลย
แม่นท็อปสุด
ถ้าเป็นรถก็แม่น ตัวตัวท็อป
ตัวหลังคาดำโดย
อื ม
มีแต่ว่าคำว่าบ่าวตูนอยากได้เขาก็จะให้ให้ไปใช้มีแต่เจ้าพู้นแหล้วเอามีแต่ว่า
เอาเท่านั้นแหละ
นั่นแหละเขาสิเอาให้เอาให้เจ้าก็ได้
ให้ข่อยใช้บ่นี่นะ
ให้เจ้าใช้เออแต่ว่าเจ้าเจ้าได้เจ้ามีเจ้าจัง
ให้ข่อยใช้ก่อน
จังมาคืนข่อยก็ได้เจ้าได้เงินชื่อนะแต่ให้เจ้าใช้ก่อน หรือว่าถ้า
มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมานี่ก็ แนวอยากเนาะกินเอาเลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอาหารตามสั่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มีหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะเอากราบสำบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่ สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเอา <laughs> เฮ็ดหยังอีกบัด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้องจ้องมองมองอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งน้องมีกเพิ่นก็ได้ อ่า จังได๋น้อง ฮะ เฮ็ดสูตรขายน้ำอีกบ่เช้านะบ่เตียง <laughs> โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวน่ะ <laughs> พบพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปไปฉันน้องมิกหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะโดยสำบายดีพี่น้องเอ้ย มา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 
ไหนมาพี่ดูมาพี่ดู
มีอย่างแน่มื้อนี้ ต่อกันได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้แต่ว่ามื้อนี้
สบายดีเด้อเจ๊
อยู่คิวรถ
โดย
อ่าทางแบงเด้อมื้อนี้เด้อเนาะสำบายดีเด้อเจ้เด้
มีหยังกินแซ่บแน่
อ
มีกะเพราหมูกะเพราทะเลกะเปียกเฝอ
กะเพราเอียนมีบ่
กะเพราเวียนบ่มี บ่มีกะเพราเวียนเด้อ
<laughs> เออ
กะเพราหมูกะเพราทะเล
บ่
ข้าวผัดทะเล
อ
อ่าอ่าอ่า
ืม
ซุปเปอร์ข้าวเปียก
อ่า
กินช่วยมาเลย
พวกต้มยำสิมีบ่
บ่มีต้มยำบ่มีเด้อ
อื ม
ต้มยำหมูมี
ต้มยำน้ำข้นอหย่างนี้บ่มีเนาะ
บ่มีต้มยำ บ่บ่บ่มี
เนาะ
มีแต่อาหารง่ายๆ
นั่นน่ะ กะผัดกะเพรา
แม่นผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา หมู
เอาหมูเนาะ กะเพราหมู
พวกกะเพราหมูกะเพราเนื้อมีแต่พวกกะผัดเนาะพวกต้มเลยค่ะ
ต้มบ่มี
ต้มหมูมี
ต้มบ่มี
อืม
อ๋อ
มีแต่เฝือนะเฝือ
น้ำแห้งเชนูเนาะผมมีต้มเนาะ
นี่น้ำเฝือได้เกาเหลา
โอ้ เอาโอเคบ่เป็นหยังเอาพัด เอาหยังเจ้าหยังบ่มีน้อง
บ่บ่น้องเอาหยังสั่งดู
กะเพรา
อ่า
เรา งัวมีกะเพรางัวมี
กะเพรางัว
กะเพรางัวมี
มี
งัวกับหมูชมกันได้บ่
บ่
ได้สิเป็นหยัง
บ่เอ
กุ้งก็ได้หมูก็ได้เบิ
อ
บ่บ่เอาทะเลบ่เอานะเอาหมูกับ
ด เออเอางัวหมูกับงัว
หมูกับงัว แบบพิเศษ
จานใหญ่เลย
เจ้าปกติจานอะไร
ห้าสิบ
จานจานใหญ่นะห้าสิบบ่โอเค
เออ
อืม
สามจาน
สามจานอันเดียวกันเลยเนาะ
นี่แล้วก็ไข่ดาวนำเด้อ
งัวกับหมูปนกันเลย
งัวกับหมู
โอเค บัดสิเอาอย่างหนึ่งเสียใจอย่างหนึ่งน่ะ
เออ
เอาสองอย่างซะ
เออผสมประสานกันไปว่าติ
อ่า
เออ
บ่บ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ งานขนมก็จะขายบาทนี่ข้าวผัดก็จะพัด
เอาผู้เดียวบ่น่ะ
ผู้เดียวบ่ บ่ บ่เอาบ่ลูกน้องนี่
ได้อยู่แหละ
บ่
ตายเอา
ไป โทษแหละเนาะเอามาซอยเนี่ยกูว่าหั่นมึงใหญ่บักเตเจ้ากะ โทษหรอก บ่ เอาบ่เฮาสิมาอันอันนี้ให้นี่
มานั่งพี่ก็ได้
โดย
อ่ะ
เอา พี่น้องไอ้หามุมนั่งก่อนบาดนี่ เออสั่นทั่วๆเที่ยอยู่ภาพกะสิสั่นในเด้อพี่น้องเด้
เอ้าหิวข้าวบ่คือสั่นพึกแท้
อ โยบ่มันก็บ่แม่นว่าแต่หิวข้าวแด้มัน อ่า บ่มีไม้กันสั่นเนาะมันภาพมันก็สิบ่นิ่งแน่ก็สิได้หูได้ตาแน่นึงเนาะพี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยได้ๆพี่น้องเอ้ย
โดย จะได้แต่มันนั่นเนาะ
มืด มันมืดเลยบ่เตียงเอ้ยอยู่มุมนี่
ให้ให้ให้น้องให้น้องเมฆจับให้ก็ได้
เนาะมีแต่ เอา รบรบกวนน้องจับมากล้องให้อ้ายแหน่จักบาทเนาะ
ได้ได้
เออลองดูหาหามุมมึงดูจักบาทหนึง
ได้บ่
อ่าสั้นๆนี่เด้
อ๋อโดยโดยได้
แจ้งเลยบ่
แจ้งอยู่บ่บัดนี้
โอ
แจ้งแล้วมั
เอ
้
น
อใครอยู่พี่น้องเนาะเอา
โอเคโอเคใช่นะ
กราบสบายดีอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อกินข้าว
โดย
เที่ยงน้ำกันพี่น้องเอ้ยก่อนออกเดินทาง ห้องท้องห้องใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ
<laughs> โดย
อ่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าคือเก่ามื้อนี้กินข้าวพาน้องพาน้องกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะว่าพาน้องเมฆไปบุกงานแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย อ่ากินข้าวกินน้ำก่อนจังว่ากัน
จังไงสิเอ่อพร้อมแห่งนกบ่ได้เด้อเนาะ
แม่นแม่น
ลุยงานหนักโพดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย <coughs>
เนาะพี่น้องเอ้ยระหว่างรออ่ากับข้าว อ่าทางแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
พอดีว่า ทางบ่ต้นพี่น้องเอ้ยก็ อ่าสิถามเนาะเรื่องอ่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ภาพสั้นยึกยักนี่แหละไม่กันชงกันสั้นนี่แหละบ่เตียงเลยอ่ามูลค่าเท่าใดเจ้า
โอ
ที่เคย้ใช้มานะ
มันมีอันอัน เอ่อมันมีอันนั่น
หืม
ไม้กันสั่นนี่บ่
โดยกันสั้นนี่แหละกันสั้นภาพเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่นะ
ไม่ เอ่อกันสั่นน่ะมันสิมีหลายหลายราคาได้บ่ตุน
ได้แบบบ่
ตั้งแต่เริ่มต้น สามพัน กว่าบาท สี่พัน ห้าพัน หกพัน ตัวดีสุดน่ะ หกพัน หกพัน ปลาย
หกพันบ่
แม่น สิซื้อบ่
อยากได้อยู่แหล้วแต่มันหนักงบมันบ่มีนี่แหละมันยังเก็บออมรอมริบอยู่
อื
เอออยากได้อยู่ข่อยก็ได้
ม ตัว สามพัน กว่าบาทก็พอได้อยู่พี่น้องพอกันสั่นได้อยู่
แบบแบบใดอะ
สามพัน กว่าบาทเดี๋ยวเด้อมันมีแต่ของข่อยนั้น มีอันน่ะข่อยซื้อมันน่ะ สี่พัน ปลาย เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยข่อยจะเอามาให้เบิ่งเด้อสี่พัน
โดยโดย ว่าทั้งหมดต้นกับบ่มีได้พี่น้องเอ้ยอ่า <coughs> ไม้กระจงกันชั้นนี่ก็ใช้อ่าไม้เชือกฟี่ไปนี่ล่ะธรรมดาเนาะว่าอ่าก็ ยังบ่มีเอาง่ายๆซะยังบ่มีเงินมีคำซื้อนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าคอยเก็บหอมรอมริบไปเนาะ ก็ย่านว่ามันแพงนะพี่น้องเอ้ยทั้งหมดต้นก็เลยอ่าสิถามเบิ่งทั้งบ่เตียงเบิ่งก่อนเนาะอ่าเพราะว่าทางเราเคยใช้พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่ายี่ห้อใดรุ่นใด อ่าสิแพงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบ่เคยใช้ดีทางบ่ตูนบ่เคยมีเป็นของเจ้าของ นักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอทางบ่เตียงเอามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเป็นแนวใดแน่
เออ เคยมีตัวนี้แล้วบอตูนเลย
บ่
แต่ว่าซื้อมาอันพี่น้องของ ดี เจ ไอ เนาะตัวท็อปสุดเลย
ตัวนี้ได้
แม่นตัวท็อปสุดอ่า หลายคนก็ใช้เบาเสียงเบาอันนี้ใช้ก็ใช้ตัวนี้พี่น้อง
มูลมูลมูลราคาเพิ่นเท่าใดตัวนี้ตัวตัวท็อปคักแท้
มันจะมีเป็นประ หกพันห้า
หกพันห้าร้อย พวก
แม่นตัวนี้นะเป็นรุ่นออกใหม่
เอา
ออกใหม่ๆนี่พี่น้องตัวท็อปเลยตัวนี้
โอเค
แต่บ่เตียงก็ใช้มาประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละประมาณนี้ เพลงได้ตัวนี้พี่น้องตัวท็อปสุดนี่เด้เฮาใส่เฮาใส่พี่น้องเลย อ่าไม้กันสั่นมันก็ถ้าว่าเฮาจับเอาซี่นั่น
<coughs> โดย
อ่า
ภาพสิบุนี้
เบิ่งบ่เตียงสิ สิ
ตัว ห้าพันหกพันหกพันห้า เพลงเจ๋งเนาะ <laughs>
มาจำจำลองเนาะ
โดย
ลองเบิ่งพี่น้องอันนี้คือไม้เซลฟี่ธรรมดาใช้ตัวนี้ก็ได้
อ่าอ่า
อ่าจับจับอันน่ะไปไปถ่ายพี่น้องซี่ก็ได้ แต่ว่ามันมันบ่มีกันสั่นเด้
อ่าอ่า
อ่าบ่มีกันสั่นแล้วมัน
ภาพภาพบนนี้
ภาพมันบ่นี้พี่น้องมาแล้วน้ำซุปมาก่อน
อืม
อื ม
อายคนคนแท้
หอมหุยๆ
<laughs>
อ่ะพี่น้องเอ้ยมันสิประมาณนี้แหละ ใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวใดก็ได้พี่น้องในการถ่ายคลิปถ่ายทำมีโทรศัพท์เฮาถ่ายไปซี่ก็ได้
โดย
แต่ว่านี่เนี่ยมันมันมันบ่กันสั่นเด้ เวลาเฮาติงติงนิดนึงมันก็งงแงพี่น้องสิเห็นดอกจากลายตา
เออ ภาพมันจะไปโลดเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โฆษณาให้แน่
โดย
ปีกไก่ซิโน
สิให้กินฟรีบ่
โอ้ยมันได้แจกเวลา ขนาดนั้นยังบ่เห็นนั่นมันสิ เอาก่อนเนาะ
<laughs> ว้าว
ก่อนเหตุการณ์ในการเล่นเบิดเดือนจะได้เงินอันนี้
เออ
อ่าอ่าอ่า
ยังบ่ได้
เออ
อ่า
เฮ็ดเวียกงานยังว่าจะ
เอา
แต่ว่าภาพบ่นิ่ง
ได้เงินบ่ได้
โดย
เนาะ
อ่าภาพมันสิบ่นิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
เจ้าของร้านเราให้โปรโมทให้
ม อ่าอ่า สิประมาณนี้เนาะบ่เตียงเนาะ
แม่นมันมันก็บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่คือไม้เซลฟี่
โดย
ธรรมดาแต่บัดนี้เฮาเฮามาใช้ไม้กันสั่น
โดย
พี่น้องเอ้ยนี่กันสั่นของสำหรับโทรศัพท์นี่ดีสุดแล้วของ ดี เจ ไอ นี่คือตัวตัวท็อปสุดแล้วตัวนั้นแหละ นี่คือนี่เวลาใช้ไม้กันสั่นมันสิมีสามแกนเด้
โดย
แกนที่หนึ่งแกนที่สองแกนที่สามอยู่นี่
อ่าโต
อ่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันมันเวลาอันน่ะเฮาอัน อ่า ถ่ายคลิป
โดย
อันนี้นี่คือไม้กันสั่น
อื
พี่น้องเอ้ยนี่มันมันเวลาเฮาย่างเฮาหยังเด้
ม อ่าอ่าเล่นก็ได้นี่เนาะ
แล่นก็ได้แต่เฮาตีงเฮาหยังได้แม่นกล้องมันก็สินิ่ง
บ่เป็นหยัง
นี่เฮาเฮาหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้
ได้เบิด
แม่น
สามร้อยหกสิบองศา
บ่ฮอดหกสิบแล้ว
บ่
อ่านี่มันชุดจำนี้แล้วเฮาก็หมุนมา อืม
คักแท้
หักบ่ ประมาณนี้นี่พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
อ่าสมมุติว่าเฮานี่เด้เฮาแล่นเฮาหยังมันก็สินิ่งเด้เฮาเฮ็ดได้มันก็นิ่งคือเก่ามันนิ่งภาพมันนิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้
อ่า
ใช่ตัวนี้แหละส่วนหลายโทรศัพท์
โอ
นี่คือตัวท็อปสุด้แล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้คักแท้นี่
คักอยู่บ่
ได้ค่อย
อยากได้บ่ หกพันปลายพี่น้องเอ้ย้
<laughs> เนาะโอ ย
อ่า นี่ปิดแต่มันต้องสากแบตเอา
อื
แบตกระทนพี่น้องเอ้ยถ่ายสำหรับไปมือหนึ่งนี่สบาย
ม อืมอืมคุ้ม
อืมคุ้มคุ้มคุ้มตัวนี้
มูลค่าหกพันพุ่นนะ
หกพันปลายพี่น้องบาตูนในตัวนี้
คือแพงแท้บ่เตียง
อ่า
เฮ็ดได้ได้จ้ะ
งัวตัวหนึ่งแหละประมาณงัวตัวหนึ่ง
เนาะ
โดย
จับแล่น จังใดก็ ภาพนี่ บ่ได้
โดย อ่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
มาแล้วบัด
พี่น้องมาแล้ว
ก็สวดจุนพูนแท้นี่
สวดโจโก้
สวดจะกู้มักสวดเนาะ
บ่เบิ่งยังก็ บ่ใหม่ดู
โอ้ยเจ้าก็เว้าหยังเด้นี่ลูกหลานใจแตกบ่แหละมักสวดว่าซั่น
เออ
เออ
บ่
อ่าพี่น้องเอ้ยเจ้ามักสวดบ่
เจ้า ฮะมักอยู่บ่
มักเลยเนาะ
ว้า โอ้แห้งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เนาะบ่ได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมกับข้าวก็มาแล้ว
กับข้าวก็มา
อืมเอาเอาเอา
บ่แล้วก็ เนาะบ่แล้วก็กินข้าวกินกันนะบ่มันนั่นก็ค่อยอยากได้เด้
ยังอยากได้บ่
ยังคาใจเด้ใช้อันไอ้รุ่นหนึ่งอันนี้แต่มันเป็นไปได้สายตัว
อ๋อตัวนั้นมันมันอันอีกรุ่นหนึ่งน่ะมันตัวราคาถูกนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้ตัวท็อปเลยพี่น้องเอ้ย
ท็อปชุดเลย
แม่นท็อปสุด
ถ้าเป็นรถก็แม่น ตัวตัวท็อป
ตัวหลังคาดำโดย
อื ม
มีแต่ว่าคำว่าบ่ตูนอยากได้ข้อยก็จะให้ให้ไปใช้ก่อนเท่านั้นแหละ
บ่
อ่าข้อยใช้อันนี้ก็ได้เซลฟี่ก็ได้
มันมันมันบ่สั่นบ่เจ้า
ฮะบ่พอได้อยู่เพราะว่าข้อยมีตากล้องดีเด้
อ๋อ
ตากล้องแล้วมือนิ่งได้เราจับแม่น
สิบ่ แม่นได้พี่น้องเอ้ยอ่าเราจับอ่า
<laughs> ผมกลัวนี่ ตากล้องจับให้นี่
<laughs> เราจับยอมรับอยู่อ่าน้องเพิ่นแบบ
นิ่งนิ่ง พี่น้องเอ้ย
อ่าจับมือนิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าบ่เตียงเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันโดนหลายๆปีแล้ว
มันอยากสั่นบัดนี้
บ่บ่เป็นหยังดอก อ่ามันเฒ่าหิ้งแล้ว มีแต่เจ้าพู้นแหละเอามีแต่ว่า นั่นแหละข้อยสิเอาให้เอาให้เจ้าก็ได้
ให้ข่อยใช้บ่นี่นะ
อืมให้เจ้าใช้เออแต่ว่าเจ้าเจ้าได้เจ้ามีเจ้าจัง
ให้ข่อยใช้ก่อน
จังมาคืนข้อยก็ได้เจ้าได้เงินซื้อนะแต่ให้เจ้าใช้ก่อน หรือว่าถ้านั่นก็เอาใช้เลยก็ได้
ขอบขอบใจหลายๆเด้อ
พี่น้องถ้ามันเพแล้วก็แล้วไปบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่าบ่แม่นของมือหนึ่งนะข้อยใช้แล้วแต่ใช้บ่ได้โดนปานใด
อื มระยะมันนานอย่างนี้คะแนน
อืม
โอ้ยได้แล้วพี่น้องไอ้บาทนี่เนาะ
อืมจะ
ตัวท็อปเลย
ท็อปสุดแล้วเจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้าจังเลี้ยงข้าวข้อยก็ได้
ได้ เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบอกขอบใจได้เด้อบ่เตียงเด้อ
<laughs> บ่เป็นหยังดอก ข้อยเอาตัวนี้ก็ได้ โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ปาดโต
อยากได้แฮงบ่บัดนี้คักบ่
โอ้แต่ใดมาเนี่ยเด้
อื ม
แต่ใดมาแล้ว
โดย
เพราะว่า
แต่ว่าพี่น้องเอ้ยยูเป็น YouTube ก็ต้องมีตัวนี้เดี๋ยวมีตัวนี้แหละความใฝ่ฝันเนาะ
โดย
อืมบ่เป็นหยังข้อย
ไปดีดี ดีแล้วสบายนี่
โดย
เนาะ
ข้อยมีตากล้องดีอยู่ อืมเพิ่นเพิ่นมือนิ่งอยู่มือนิ่งอยู่ข้อยใช้ตัวนี้ก็ได้
ข่อยก็สิได้ บ่ ข่อยก็สิได้ตัวนี้แล้วสั่นเอ่อ
โดย
<coughs> ได้ถ่ายคลิปอ่าภาพมันจังนิ่งแน่บัดนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่นแม่น พี่น้อง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์หลายอยู่แล้วว่าภาพมันสั่นพี่น้องมันสั่นเนาะ
อ่า โดย
มันเพราะว่าเรา คือว่าแหละเอ่อมัน อ่าขึ้นอยู่กับอุปกรณ์มันบ่ครบครันมันก็
แม่
อ่าเป็นธรรมดาพี่น้องภาพมันก็บ่นิ่งเนาะ ลองเบิ่ง แต่ มันโอเคจั่งใดก็แม่นจั่งมาบอกบ่เตียงแหน่พี่น้องเอ้ย
ลองใช้เบิ่งเนาะ แต่ว่าหมุนอยู่นี่นี่เหรอวะ
แม่นในนี้เปิดอยู่นี่
โยกซ้ายโยกขวาอยู่ในนี้
อืม
พี่น้องก็เคยแต่ว่าจับได้ <laughs> แต่ว่ายังบ่อ่าใช้เรื่องใช้นี่ก็ยังบ่ได้ถนัดปานใดเด้นี่นะเนาะ
โดยได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกสิแนะนำให้เนาะ
อืมบอกข่อยเด้อแนะนำไปเด้อมันยืดได้บ่นี่
ฮะ
ยืดได้บ่
ยืดยืดได้พร้อมได้จากเซลฟี่ก็
ปาโธ่
ชี้โลด อ่ายืดก็ได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยตัวท็อปเด้
คักเท่านั้นแล้วซั่นอันนี้
ถ้าตัวธรรมดานี่ยืดบ่ได้
อื
เอา
มาสั่นเนาะพี่น้องเลยไปว่าลายยายห้างวันนี้เนาะ
ไปกินข้าวบัดนี้ เว้านี่หิวข้าวเลย
เอาจังใดก็
พี่น้องเอ้ย
เอ่อ ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะได้ละบาทนี้โอ้ดีใจหลายทั้งหมดตุนก็ได้
อืม
เนาะทำบ่ได้ของบ่เตียงมาให้นี่ก็
มา อืม
ได้
พอใจให้อยู่บ่ติ
พอใจให้ก็อยู่
เออเอาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจังค่อย
โดยโดยโดยมาบวงใหม่ค่อยแน่บาทนี่
โอ้ร่มกันก่อนสักนิดสักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
โดยกินข้าวนำกันเด
เนาะเอาโด้ย
อพี่น้องเด้อบาทนี่
ยะมีมันยุงตายใช่อันนี้
เอาสั่งบ่แท้
เนาะหัวดีได้บ่ได้จั่วได้พี่น้องเอ้ยน่ะ
บ่ผ่านได้ซั่นน่ะ โอ้ย
อ่ายุงก็ดีได้
เนาะว่าสิโปรโมทให้อยู่
ใช้อันนี้บ่วงเวียงมันไปเบิดนี่
อืม อ่าน้องเมฆเอ้ยอ่าตั้งไว้ก่อนก็ได้กินข้าวก่อนให้ว่าน้องเพิ่นกินข้าวโดยโดยโดย
ตั้งไว้ก่อนก็ได้เด้อน้องมิ่งเด้อ เอา มาบาทนี้พี่น้องเอ้ย
เปิด เปิดมาอีกบ่นี่
เปิดมาอีกมื้อนี้เดือมมากระเตะบาทนี้
อ่า
อ่า
เดือมมากๆมาแล้วพุ่นน่ะ
เดือมมากพี่น้อง ตู้จวดจวดมันเด้บาทนี้เนาะ
ผู้ใหญ่มาแล้ว
บาบุญบ้านป่าพี่น้องเอ้ยว้าว
โอ้ย
รู้อยู่หรอก
หนวกหู
ตามมาพี่น้องเอ้ย มาทางไหนเด้น่ะเนาะ มากับไผเด้พี่น้องเอ้ย ทางบ่บุญเพิ่น ไปกินข้าวกินน้ำนะบ่
บ่ยอมลงอีกนะ
บ่ยอมลงอีกได้
อ่า
โอ้ยเนาะยิงไปเด้
อืม
พี่น้องเอ้ย โอ้ยจังแม่นเนาะน้ำมันน่ะนะ มีเงินเติมไหมแท้
ดังแล้วยิงเด้
ดังนั้นยิงนี่บ่เพิ่นเว้าน่ะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาซะเนาะจังใดก็ ใช้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นน่ะอ่าเก็บเงินเนี่ยเด้อ เดี๋ยวค่อยสิเรียกเด้อมันเด้อ
หุ้ย
เรียกเด้อมัน
ใจดีแท้
เออเปลี่ยนกันเนาะ
อื
อืม
ม
ค่อยสิเรียกบัดนี้
ฮะ
เท่าไหร่เนาะเจ้า
ฮะ
แสนหกสิบแปดนะ
แสนหกสิบแปด
ตะปูกินรถ
เอ้า
เรียบร้อยแล้ว
ไปจังว่าตะปูกินรถ
ทางค่อยบ่
สบายดี
โดยบ่บุญกินข้าวแล้วบ่บุญ
ผู้ใหญ่
ยังแล้วสิเลี้ยงบ่
ยังบ่เอากินไหมคำสิกินก็ได้
อ่า อ่า
เอายัง
นะ
กะเพราหมูกะเพรางัว
กินอยู่บ่
บ่กินกินมาแล้ว
เออข้าวเปียก
มาแล้ว
นี่
อืม
โอ้ยพ่อว่าจะได้ขายดีใจเลย
เนาะ
เนาะเราโดด นั่นอยู่เรากำลังดีใจอยู่
ห่อก็ได้
ฮะ โอ้
จะกล่องว่า
เจ้าก็ได้เนาะ
อยากเป็นซื่อๆหรอก
อ่าพี่น้องเลย
ความดีใจว่าจะได้ขายเนาะ
โดย
มื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อน
แสนเท่าไรก็ไหม
หกสิบแปด
หกสิบแปดพันอ้าว
ไปทอนให้
โดย
อันเจ้าทานั่งทาจักหน่อยได้อเถอะเด้อไปเข้าห้องน้ำจักหน่อยครับ
เจ้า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 โดยพี่น้องเลย อ่าออกมากับใครนี่
อย่าเข้าเฮิงเนี่ยเขาจักหน่อยนะ
มาคนเดียวมาคนเดียวบ่
อย่าเข้าเฮิงเนี่ยเขาจักหน่อยนะ
เนาะ พี่น้องเลย หิวก่อยก็ได้ข้าวข้าวเช้า
อยู่
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงคือกันเนาะ
เจ้าก็หิวเว้ย
ร่วมกัน
ข่อยว่านี่ครับ
ร่วมกันบ่อย
เจ้าก็หิวเป็นเว้ย
แห้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง บัดเดียวเลยบาน
บ่
ขายดีบ่มีคนซอย อาศัย
เนี่ยบ่หาลูกน้องเนาะ
หามามีแต่คนงามมาแล้วเขาเอาผัวเบิด
เอ้า
เออสำหามา
จะมาหามาให้ผัวบ่
เออ เออสำหามา เขาเอาผัว
เอาผัว ตา
อืม
ยสร้างว่าแท้บาด
หักก็จะหาผู้งามเนี่ยตัวเองก็อยากแย่งนำแหน่ก็มัน
เออเออเออ คักได้ถึงพ่อเราเว้าพี่น้องไงเนาะ
อืมกับผู้ขี้ร้ายบ่อยากแย่งแนว
เออ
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 คนขี้ร้ายอยู่แล้วคนขี้ร้ายต้องหาคนงาม
เออ เออ
แม้ว่าเอาคนขี้ร้ายต้องได้เมียงาม
เออ
อ๋อ
เป็นไงบ่บุญเจ้า
ไอ้เจ้าขี้ร้ายขี้ร้ายเนาะ
มีเราก็ได้
ไปน้ำได้เลยเราก็ได้อ่าครับพี่น้องเลย
อืม
เออต้องหาคนงามแน่มาเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ
โอ้ แม่นแหละ
พอได้แย่งไปน้ำ
เออเฮาคนขี้ร้ายต้อง
พอบ่เมื่อย
เฮาคนขี้ร้ายนี่ก็ต้องใส่เครื่องรอแหน่มันจะงามมันบอกเขาว่าไก่งามนำคนคนงามนำแต่งเฮาก็แต่งเอาเฮาขี้ร้ายเด้เออ
อ่า คนงามยอดแตง เจอเจอไอ้จิตแล้วมาเจอทั้งพ่อเพิ่นพี่น้องไงเอาแล้วบาทนี่เนาะแล้วก็มีคำบอกคำว่าของเราได้พี่น้องไง บอกนัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องไงทั้งบ่เตียงกับไปเข้าห้องน้ำห้องในบ่ท่านมื้อนี้ <coughs> ก็ได้ของ เด่นใหม่ได้มื้อนี้
มันยัง
เอานี่แล้ว
มันเป็นยัง
เอาบ่เตียงเราให้บ่ใช้ได้
มันขึ้นแล้วตะกี้ห้าพัน
เท่าไหร่ก็
ห้าพัน
บ่
อืม
เออ
ห้า
ครับครับครับจันพี่น้องเลยเนาะเอามักเว้ยผมควบ
หักบ่ ลองตีลองดู
<laughs> เอาเจ้าก็เนาะเออมันก็สิบ่ทันได้ใช้งานก่อนแล้วมันสิแตกอยู่หัวข่อยนี่แหละ
เลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ ขอขอบมุกขอบใจเนาะทางบ่เตียงหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าได้เอาไม้กันสั่นให้ทางบ่ตูนอ่าใช้ไปก่อนว่าซั่นยามมีก็จังค่อยว่ากันว่าซั่นเนาะทางบ่ตูนก็ อ่าเก็บหอมรอมริบอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อุปกรณ์การใช้งานนี่ก็คือว่านั่นแหละเนาะอ่าไม้กันสั่นโทรศัพท์แล้วก็ไม้พี่น้องเอ้ย อ่ามันยังบ่มียังบ่พร้อมทางบ่ตูนก็ได้ก็ยังบ่เต็มร้อยปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะปล่อยไปทีละอย่างพี่น้องเอ้ยเอาบ่หลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะทางบ่ตูนก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขาดบ่ได้ก็คือ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมอ่าจนจบแล้วก็เบิ่งคลิปให้บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าเฮาทั้งสามขอลาพี่ลาน้องไป ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดีพี่น้องเนาะ
อโดยพี่น้องเอ้ยไป พุ่นละพบพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางไหน
พุ่นแล้วขึ้นผู้
ทางไหน
ก็มืดพูดแล้ว
กันก็บอกกันชุดไหนดีเนาะทางไหน
นะโอ้ยขึ้นตั้งท่าแขกพู
เออเอาเอาเอา
พูดแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันพี่น้องเลย
โดย ไปเนาะ
ไปแล้วบัดนี้เนาะ ไปจบ
ลุกแล้ววะ
ตะบน
จะไปเจอเอ้ย
โอ้เจอ